แล้วเรื่องของสายสัญญาณหรืออะไรต่างๆที่ระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยที่เรามองไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับสายทั้งคันนะครับใช้เป็น Chernoff หมดทุก
ร้านนี้ยังใช้เชิญน้องเลย ถ้าคุณอยากจะได้สายสัญญาณคุณภาพสูงที่ทองแดงดีทองแดงบริสุทธิ์ต้องจากประเทศรัสเซียหนูขายโฆษณาให้แล้วนะคะเฮียบักขาเห็นไหมหนูทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบมาใช้ไปเยอะไหมคะรถไซส์ขนาดนี้
ใช้ใช้ไปเยอะพอสมควร
ใช้ไปเยอะพอสมควรเลยใช่ไหม
ทั้งสายลำโพงทั้งสายสัญญาณอ่า Chernoff ทั้งคันครับ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงแสดงว่าเขาเน้นแบบ Sound Quality จ๋าๆมากเลย
ใช่ครับ
เราเห็นตรงนี้ไม่งาน sound สวยๆตรงนี้อันนี้มีคอนเซปต์หรือว่าครีเอทีฟอะไรยังไงในการออกแบบงาน sound
ในการออกแบบนะครับคือเน้นการใช้งานของลูกค้าเช่นเคยครับคือหนึ่งเรามีแผง
ค่ะ
sound เราสามารถถอดยางอะไหล่ออกมาใช้งานได้ปกติแล้วก็วางสัมภาระได้ปกติครับ
หืมคือเรายกออกอะไรได้หมดเลย
ใช่ครับจะมีฝาตรงนี้ครับดึงขึ้นแล้วก็ยกยางอะไหล่ออกได้เลย
อ๋อแสดงว่างาน sound ของเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่หรือประโยชน์ใช้สอยของรถเขาเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเรื่องเส้นสายสีแล้ววิธีจัดวางอะคะ
วิธีจัดวางก็เน้นความสมมาตรเป็นหลักซ้ายขวาเท่ากันครับ
อ่าคือดูแล้วต้องวางเท่าๆกันชัดๆ
ใช่ใช่
แล้วไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินเนี่ยมายังไงลูกค้า request
ลูกค้าเลือกใช่ครับ
ชอบอยู่แล้วอื้อหือคุณผู้ชมค่ะแล้วความพิเศษของรถคันนี้อีกหนึ่งอย่างที่ต้องไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าเขาสามารถออกแบบมาได้เป็นรถจัดวางระบบเครื่องเสียงหรือระบบงาน sound ให้เป็นรถของครอบครัวอย่างแท้จริง
ใช่ครับ
เห็นมีเพิ่มหัวหมอนมาด้วย
ใช่
อือหือตัวนี้พิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าอ่าสามารถถอดแยกเอาไปใช้ที่บ้านก็ได้
คือหัวหมอนอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปเสียบไฟบ้านได้เลย
คือ อ๋อ แล้วเขาแยกทำงานกันอิสระไหมคะ ระหว่างจอด้านหน้ากับจอด้านหลัง
แยกทำงานอิสระหรือว่าจะเล่นพร้อมกันก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วแล้วเวลาเราฟังอ่ะก็คือใช้หู
ก็จะมีหูฟังครับ
อ๋อ โอ้โห คุณผู้ชมคะถือว่ารถคันนี้นี่ตอบโจทย์คนที่ชอบแนว Sound Quality จริงๆแล้วก็ที่สำคัญผนวกเอาความเป็นรถของ
ใช่
Family เข้าไปด้วย
ใช่ครับ
ก็เต็มสมบูรณ์แบบจาก Sound Effect ค่ะ บอกเลยว่าวันนี้ Sound รับเชิญของเราเต็มอิ่มอีกหนึ่งคัน แล้วเชื่อว่าถ้าใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ แล้วก็ชอบแนวๆแบบนี้อยู่ Sound Effect ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ เราแนะนำให้คุณผู้ชมได้เข้ามาสัมผัสผลงานของเขา ให้คุณบิ๊กฝากร้านหน่อยค่ะ ร้านอยู่ตรงไหนยังไงเบอร์โทร Facebook เว็บไซต์อะไรยังไงคะ
อ่าร้านเราตั้งอยู่ถนนสุขุมวิท ห้าสิบ นะครับ หรือว่าจะติดตามภายใน Facebook นะครับ เอส เอฟ เอ็กซ์ Sound Effect หรือว่าจะโทรติดต่อหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะเป็นว่าวันนี้เราต้องขอบคุณคุณบิ๊กมากๆ ขอบคุณคุณบิ๊กจาก Sound Effect ค่ะ
ขอบคุณ ครับ
เอาไว้ถ้าเขามีรถสวยๆ ดีๆ มาฝากกันอีก เดี๋ยวปะแป้งจะนำมาให้คุณผู้ชมดูอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะเราต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี ไม่มีเขาไม่มีเรานะจ๊ะ ไปขอบคุณเขากันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะเรามาขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรากันดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์เอาพายขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนียขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทาง ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ ยู ดี ซี อุดมชัย car Audio ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Power Sound วี เก้า ชลบุรี เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Oxygen Sound คืนลมหายใจให้กับเครื่องเสียงรถยนต์ แล้วก็ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Lucky Sound กับโปรโมชั่นดีๆ ที่นำมาฝากเรา และหนึ่งร้านสุดท้ายขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Overdrive Air and Sound กับโปรโมชั่นเด็ด ๆ ที่เอามาให้ทุกอาทิตย์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าอาจจะดูเหงาๆไปบ้าง แต่ก็ความรู้และรถสวยๆ จากสาวรับเชิญเนี่ยแน่นเอียดพอจะทดแทน ที่น้องคุกกี้และน้องนกยูงของเราหายไปได้ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel True Vision หกเก้าหนึ่ง และร่วมพูดคุยกับพวกเราทั้ง สาม คนได้นะคะ หรือว่าอยากจะไปดูว่าขอคำแนะนำว่าร้านไหนติดอะไรดีอะไรยังไงได้เลยในแฟนเพจของเรา search คำว่า Xsursound ค่ะ ใน YouTube ก็ search คำว่า Xsursound Channel เช่นเดียวกัน เฮ้ย คุณผู้ชมค่ะ เอาเป็นว่าคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ส่งคุณผู้ชมเข้านอนดีกว่า แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันน้องคุกกี้กับน้องโอ๊บมาแน่นอนสัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ